สวัสดีครับ
ฟันทอน
ครับน้องทีมน้องทางมาทำอะไรกันครับ
ปั่นจักรยาน
เอาใหม่สิแม่ไม่ถ่ายเลยสวัสดีครับ วันนี้ ธีมธาม Family จะพาไปเที่ยวที่ไหนคะ
ยิงจะทาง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 
หรอ ตรงนี้มันมีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆสิ
ต้นพญา
มีต้นพญานาค <laughs> ไม่ใช่อันนั้นน่ะคืออะไรนู่นนู่นนู่น
อาไฟ
นั่นอะไรคะกังหัน กังหันเยอะไหม เยอะมากครับ
วัน
ขึ้นมาขึ้นมาสูงไหมน้องทาม ขึ้นมาสูงไหม หรอ นี่ก็เห็นถนน นี่ลำตะคองนะคะ อยู่ข้างหน้า อากาศดีมากเลย
ปั่นจักรยานแล้ว
จะปั่นจักรยานแล้ว
จะปั่นจักรยาน
แล้วต้องทำขับรถอะไรมาคันไหนมาบอกเพื่อนๆสิ
รถสีแดง
สีแดงของพี่ทีมสีอะไรคะ
เขียว
สีเขียว ค่าเช่าเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
สามสิบบาท
สามสิบบาท สี่สิบบาท
สามสิบสี่สิบบาท
จักรยานแบบนี้คันละสี่สิบบาทนะครับ แต่ของแม่ขอร้องสูงมากพ่อ เอาพี่ทีมข้ามไปแล้วเหรอลูก ไปเดี๋ยวเราจะปั่นไปอีกนะคะ โอ้โห มีมีกังหันเกียร์เนี่ยนับซิของทีมนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด
โอ้
สิบเอ็ดอัน
สิบเอ็ดอันเหรอ นี่เหรอ นู่นน่ะอีกใช่ไหม
ถ้าปั่นไปเจออีกอันหนึ่งแน่นอน
อ๋อ โอเค โอเค
อันเหนียวอ่ะ
เราไปต่อกันนะ
นั่นมันเหนียว
อากาศดีมากๆเลย มองด้วยตาเปล่าไม่เท่า มองด้วยกล้องไม่เท่ากับมองด้วยตาเปล่าครับ ดูปะ โอ้
โอ้ย ได้มาแล้ว
สวยไหมน้องทาม สวยไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สำหรับวันนี้ <laughs> อะไรอ่ะ
บ๊ายบายไปอีกรอบนึง
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอาเลยนะคะกดไลค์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 
เดี๋ยวทีมทามจะเอารูปมาภาพมาฝากนะคะ
ฝากนะคะดิฉันจะเอารูปภาพ
รูปภาพหล่อๆของทามมาฝากนะครับ
จะเอารูป
รูปนี้โอ้โหสวยมาก บ๊ายบาย
บริบรา ถ่ายรูปถ่ายรูป